สวัสดีครับ วันนี้ลุงแมวอยากจะมาชวนคุยเรื่องน้ำหนักนะครับของ Switch กล่องแดงนะ Switch ตัวเก่านะครับ ตัว Original เลยนะว่านอกเหนือไปจากข้อดีนะครับของการที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นข้อดีนะ ก็คือการที่มันมีหน้าจอนะครับที่เป็น LCD เนาะซึ่งคุณภาพดีประมาณหนึ่งนะทำให้เราเล่นเกมแล้วก็ไม่ต้องกังวลในแง่ของตัว Green Tint แบบรุ่น OLED นะครับ แล้วก็ราคาก็ดีนะครับ ราคาถือว่าใช้ได้เลยนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เหมือนกับจ่ายแล้วได้ครบเนาะคือหน้าจอก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับ ต่อออกทีวีได้ด้วยเป็นทางเลือกนะ จะพกพาก็ยังพอไหวนะครับ ขนาดหน้าจอขนาดนี้ ข้อดีอีกอันนึงนะ ก็คือช่วงนี้ลุงแมวเล่น Overwatch 2 เยอะมากนะครับ เยอะมาก แล้วบน Switch เนี่ยก็เป็นอันหนึ่ง เมื่อคืนลุงแมวนั่งเล่นนะ บน Switch OLED นะครับ แล้วมันเมื่อยมาก จริงๆ คือมันน้ำหนักต่างกันไม่เยอะนะ ก็นั่งเล่นอย่างเงี้ยเนาะใช้ไอตัว Speed Pad Compact ตัวเนี้ยเล่นเล่นอย่างเงี้ยเนาะปรากฏว่าโอ้โห คือจริงๆ เครื่องเนี้ยลุงแมวไม่ได้ใช้มานานมากนะ คือไม่ได้เสียบชาร์จไว้เลยอะ่ะ ก็คือเก็บไว้เฉยๆนะครับ วางไว้เฉยๆ เพราะว่าส่วนใหญ่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนาะคือเล่น Lite กับตัว OLED เป็นหลักนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมคิดจะเล่น FPS นะ หรือ TPS นะครับ อย่างเช่น Fortnite อย่างเงี้ย อย่างเช่น Overwatch นะ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงเกมอื่นๆนะครับ พวกที่มันเป็น FPS อะ Borderlands อะไรที่มันจะต้องถือ 2 มือเงี้ยนะ แล้วก็ต้องถือแบบ ถือจริงจังอะนะ คือถือแบบ อย่างเงี้ยแบบ เล่นอย่างนี้ไปตลอด แล้วก็น้ำหนักต้องเฉลี่ย 2 ข้างเท่ากันนะ อันเนี้ย สบายกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เล่น FPS แบบนี้ใช้ตัว Joy-Con ของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถนัดมากนะเราก็ใช้จอยเสริมมันอยู่แล้ว สาเหตุอันนึงนะเพราะว่า balance น้ำหนักมันเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะ คือลองคิดว่าถ้าเกิดเราใช้จอยปกตินะ Joy-Con ของ Nintendo Switch ที่เขา ติดมากับเครื่องนะครับนี่ แบบนี้เนาะ มันถูกดีไซน์มาประมาณนึงนะให้ เวลาเราจับถือเนี่ยมันจะ นี่นะครับ คือเวลาเราจับถืออ่ะมันจะเน้นการจับอย่างนี้นะใช่ไหม เน้นการจับ อย่างเงี้ย น้ำหนักเฉลี่ยมาที่ตัวเครื่องนะครับ มันก็จะไม่รู้สึกหนักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าพอเราใช้จอยเสริมอะ balance น้ำหนัก มันก็ไม่ใช่ไม่รู้สึกไม่ถนัดนะมันจะรู้สึก แบบนึงนะครับ จอยเสริมเนี่ย balance น้ำหนักมันเปลี่ยนนะครับ balance น้ำหนักก็คือสมดุลน้ำหนักตอนเราจับถือมันเปลี่ยนไปประมาณนึงเลยนะอย่างเงี้ย คือมันจะมีการดึงของน้ำหนักมากกว่า เราจะรู้สึกถึงน้ำหนักมากกว่า ถึงแม้ว่า ไอ้ตัวนี้มันเบามากนะครับ แต่ว่า balance ของน้ำหนักอ่ะมันหนักขึ้นนะ รู้สึกว่ามันหนักขึ้นนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ถนัดเหมือน เหมือนกับการใช้ Switch หมายถึงว่าตัวน้ำหนักอะนะมันไม่ได้เหมือนกับการถือ Switch ไว้ในมือเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเราจะรู้สึกว่า balance น้ำหนักมันเปลี่ยนเนาะถ้ารุ่นนี้นะครับ Switch กล่องแดงเนี่ยนะเอาเล่นพวก TPS FPS อ่ะยิ่ง Overwatch นะช่วงนี้กำลังฮิตอ่ะได้เลยนะครับใช้ตัวนี้มันจะสบายกว่านะถ้าเกิด ใครใช้ตัวแต่ถ้าเกิดใครใช้ตัว OLED อ่ะแล้วใช้ตัวจอยเสริมพวกนี้มันจะมีความหนัก ขึ้นอีกนิดนะก็มีความเมื่อยประมาณหนึ่งเหมือนกันอันนี้เป็นอาจจะเป็นแชร์ประสบการณ์แบบเร็วๆเนาะเป็นฟีเจอร์ลับ ใน <laughs> ขณะเดียวกันนะครับถ้าเราไปเล่นบน Switch Lite อ่ะตัว Overwatch อ่ะในเครื่องนี้ไม่มี Overwatch นะแต่ว่าจะให้ดู Switch Lite อ่ะเบามากเลยนะครับเบามากเบาสุดๆก็ถนัดอยู่แต่ปัญหาคือความเบาโอเคแต่ปุ่มไม่โอเค หลายๆท่านอาจจะบอกก็เอียงจอยเอาแล้วก็ใช้ไจโรยิงใช่ไหมลุงแมวทำไม่ได้นะลุงแมวไม่ใช่คนที่สามารถจะเอียงจอยแล้วก็ใช้ตัวไจโรยิงได้ถนัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นไม่ใช่เคสของลุงแมวนะลุงแมวก็เนี่ยบังคับด้วย ตัวอนาล็อกของเขานะที่ติดมาไม่ไหวนะไม่ไหวก็คือสำหรับลุงแมวเองนะถ้าเกิดจะเอา มาเล่น Overwatch อ่ะมันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ คือสำหรับลุงแมว Switch Lite เนี่ยมันสำหรับ การเล่น RPG เนาะการเล่นอะไรที่มันไม่ได้บังคับ Advanced มากนะครับถ้าเกิดคุณจะเล่นแบบ Advanced หน่อยนะการบังคับอะไรที่มันแบบซับซ้อนหน่อยนะครับที่มันต้องการความรวดเร็วความแม่นยำอย่างเงี้ยลุงแมวคิดว่าอันนี้จะยากอยู่ยกเว้นว่าคุณจะฝึกนะฝึกใช้ไจโรจนคล่องนะครับซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมอันนี้ก็อีกเรื่องนึงเพราะว่าจริงๆหน้าจอมันก็ดีนะมันยิ่งใช้กับพวก FPS อ่ะมันเร็วนะมันไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่นะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยมันใช้ได้เลยนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมนะครับให้มันถนัดขึ้นหรือมันอาจจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือลองใช้ grip นะที่มันเสริมเข้ามานะครับ grip ต่างๆแต่คุณก็ต้องไม่ลืมว่าพอใช้ grip ปุ๊บอ่ะมันก็เพิ่มน้ำหนักอีกละเห็นไหมมันก็จะวนกลับไปเรื่องเดิมนะก็อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ปวดหัวอยู่ถ้าใครเน้น Switch นะครับโดยที่ไม่ได้คิดจะมาเล่นพวก FPS ใดๆนะครับเน้น JRPG เป็นหลักนะหรือว่าปลูกผักอะไรที่มันไม่ได้เน้นความแม่นยำมากอ่ะ อันนี้ก็พอแล้วนะอันนี้ก็ถนัดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครจะซื้อ Switch แล้วก็คิดว่าจะมาเล่นพวก FPS ด้วย TPS ด้วยนะครับเน้นความแม่นยำด้วยเนาะก็มี2ทางให้เลือกนะก็คือตัวนี้กับ OLED แต่ถ้าเกิดจะเอาเบาสะดวกเน้นพกพาด้วยนะ สำหรับการเล่น Overwatch นะสำหรับการเล่น FPS ตัวนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี ประมาณนึงแต่มันก็จะมีปัญหานิดนึงว่าแต่ว่าจอ OLED มันเจ๋งกว่าอันนี้ก็จริงอันนี้เป็นเรื่องที่คิดหนักเหมือนกันนะว่ายังไงดีนะครับแต่ว่าในเชิงน้ำหนักอ่ะอันนี้สบายกว่าซึ่งจริงๆถ้าเป็นไปได้อ่ะลุงอยากให้ท่านผู้ชมอ่ะไปลองที่ร้านนะคิดว่าบางร้านที่เขาขายเกมเขาอาจจะมีทั้ง3เครื่องให้ลองอ่ะ แล้วก็ลองดูนะครับว่าเครื่องไหนมันเหมาะที่สุดนะอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก็การทดลองแป๊บเดียวมันอาจจะไม่รู้สึกก็ได้นะมันก็จะรู้สึกตื่นเต้นกับทุกอันถูกไหมก็จะเลือกยากอีกนะอาจจะต้องไปลองนานๆหน่อย แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้นะ คุณมีปัญหากับน้ำหนักของ Switch ในแต่ละรุ่นหรือเปล่านะครับ ใช้แล้วเป็นยังไงก็แบ่งปันกันสนุกสนุกได้นะครับผม วันนี้ลุงแมวลาไปละ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีครับ